ผ่านไปแล้วกับงาน Cardfight Vanguard D Road to Japan การแข่งขัน Cardfight Vanguard D ภาษาญี่ปุ่นทีม สาม คนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การค้าพาราเดียมไอทีประตูน้ำ การกลับมาของการแข่งขันชิงสิทธิ์ตัวแทนประเทศไทย ที่จะได้ไปแข่งขันต่อในงาน Vanguard Big Fes สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศญี่ปุ่น มีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า สี่ร้อย คน ขอแสดงความยินดีกับทีมผู้ชนะทั้ง สาม คนที่ได้รับรางวัลมากมาย และได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันต่อที่ประเทศญี่ปุ่น
รู้สึกดีใจครับ ก็พยายามมาหลายรอบในสุดก็ได้สักทีมาเล่นแวนการ์ดนะครับ ได้ทั้งสมาธิความรู้ได้คิดต่างๆนานาไงขอให้สนุกกับเกมการ์ดต่อไปทุกเกมการ์ดขึ้นอยู่กับดวงหมดนะครับไม่ต้องซีเรียสไป มันต้องมีสักวันหนึ่งที่คุณชนะนะครับ
หากใครพลาดการแข่งขันในครั้งนี้ไม่ต้องเสียใจ เรายังมีการแข่งขันดีๆ แบบนี้อีกแน่นอน
ก็คืออยากเชิญชวนให้เพื่อนๆที่เล่น Cardfight Vanguard ภาค Overdress ครับผมมาทำการแข่งด้วยกันเยอะๆในงานต่อๆไปนะครับเพื่อส่งเสริมวงการนะครับผม
ติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Facebook ไทย bushiroad Club แล้วพบกันใหม่ในงานครั้งหน้า